ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับเราบรรดานางแบบกิตติมศักดิ์นะครับศิลปินนักร้องนักแสดงทุกๆท่านนะครับอีกครั้งและในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอกราบเรียนเชิญท่านพระท่านองคมนตรีพลอากาศเอกกำพลสินธวานนท์นะครับท่านผู้หญิงสุมาลีจาริกาวนิชท่านผู้หญิงอิสราบุรศริท่านผู้หญิงพึงใจสินธวานนท์คุณวนิดาดุลลำพะและคุณพวงทองอนันทนะสุวงศ์คุณประภาวดีธานีรณานนท์นะครับคุณวินัยพันธุลักษณ์คุณดลชัยบุญยรัตเวชรวมถึงคณะกรรมการมูลนิธินะครับได้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันกราบเรียนเชิญครับ ครับผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยจริงๆนะครับและขอเรียนเชิญคณะท่านองคมนตรีนะครับ นั่งอยู่ที่เดิมเลยนะครับ กราบเรียนเชิญคณะท่านนั่งอยู่ที่เดิมเลยนะครับเพื่อที่จะมอบนะครับของที่ระลึกให้กับนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์รวมไปถึงนักร้องนักแสดงของเราด้วยนะครับน้องนัท ณัฐ ศักดาทร น้องอาเมนนะครับเดอะสตาร์10ครับโสตธิพันธ์คำลือชา น้องขลุ่ยนะครับวชิระกฤษพุกสุขครับ